โอ้ยน้อง ข้าดองน้ำนอ150,000สิหาใส่นอไปแต่งละแฟน
เอ้ยเป็นไงเสี่ยปุ๊
ครับผม
ธุรกิจเพลง
ตอนนี้บ่ครับ
ค่ายเพลงไหม
ก็เงียบๆอยู่ครับตอนนี้
เจ้าต้องหานักร้องที่เสียงดี ปั้น
แม่นบ่ครับ
ค่อยมีหลานสาย เอาอยู่บ่
ฮะ
มีหลานสาย
มีบ่ครับ
มี
โอ้ย หาผมนี่
เดี๋ยวค่อยโทรหาหมูหยอง อยู่ค่ายหมูหยอง
แม่นบ่ครับ
สมานเรคคอร์ด
เอ้า ผม FC เด้ สมานเรคคอร์ดนี่ครับ
ฮัลโหล
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้ย เงินเบิด บ่ทันได้โทรซ้ำเงินเบิด
ฮะ
เอ้า มาเร็วเด้อ
ถ่าอยู่นี่เนาะ ถ่าอยู่
ถ่าอยู่นี่บ่
เอาไปนั่ง ไปนั่ง
นี่ นี่ นี่
เอา หวัดดีเสี่ยปุ๊ โอ้ย เอ้ย เอ้ย หวัดดีเสี่ยปุ๊หน่อย นั่งลงนั่ง เออ นั่ง
ครับผม
เออ ตำแหน่งนั้น
คนนี้นี่กำลังดังเลยเพลงเขานะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
เพลงหยังครับนี่
อุ้ย โคเวอร์เพลงคนนั้นคนนี้ดัง แต่ว่าอยากทำเพลงตัวเองก็เลยมาหาเสี่ยปุ๊นี่ กกแต้
นี่ หวัดดีเสี่ยยัง
เบิ่งดูคืออยู่บ่
โอ้ โหงวเฮ้งดีตัวนี้
โหงวเฮ้งได้เนาะ
เออ
ว่าเบิ่ง เบิ่ง โหงวเฮ้งเป็นจังได๋ เป็นตาดังบ่ เป็นตาดังบ่
ดัง
ดังแน่นอน
ดังแน่นอน
เพลงดังบ่
หัวเนี่ยดัง
โอ้ หัวดัง
หัวดัง
โหงวเฮ้งดี เบิ่ง เบิ่งคิ้วนี่เนาะ
อย่าให้ที่ล่ะ
คิ้วนี่ดังอินทรีเลยเนาะ จมูกสิงโตเห็นบ่
โอ้
นี่ นี่ ปากเหยี่ยว
เอ้ย
รวมสัตว์ทุกชนิดอยู่หน้ามันคนเดียว
หยอก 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 เอาเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
จัดเลยครับ
ดีบ่ดี ให้เสี่ยปุ๊ตัดสินใจเลย
โอ้
นี่คือหลานชาย
คันดีนี่
หลานชาย
ฝากนะครับ
คันดีนี่จะบ่ให้เขาค่ายกกแต้เสียเขาจอนนี่มิวสิกเลย
โอ้ย
โทรหาจอนนี่เลย คันเสียงดี
ครับ ฝาก ฝากครับผม
เออ นี่ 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 พูดจาฉะฉานหลานชายผมนะ
ชัดเจน
มาดับเด้อครับ
เออ
เสียงคุ้นๆ
ครับ
อย่าขาด ช่วงนี้อย่าขาด แต่ว่ามันร้องเพลงม่วน เอา ไม่ ไม่ ไม่
ไม่เลย เดี๋ยวเปิดให้เลยนะ
ฟังมันกันนะ
เอาก่อนลำก่อนเนาะ ก่อนลำ ก่อนลำ
เออ ลำ ลำดีกว่า
ลำ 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 ลำ
เอาทุกเสียงตบมือนะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยเลย ขอเสียงตบมือหน่อย
โอ้ยน้อ ข้าดองนางเนาะ 150,000 สิหาใสเนาะไปแต่งละแฟน มาคือแพงแท้น้องลา ราคาน้องฮ้องว่ามา ขอลดลงได้บ่ลา จัก 50,000 คงพอไหว ละนี่มันแสนเด้อปลายปลาย เฮ็ดจังใดสิหาได้ เฮ็ดจังใดสิหาได้
ภาษาไทย
โทรหาพี่ซันนี่เลย
โทรหาเลยโทรหาเลย
ไอ้ตัว
เออ
ตาบะ
เดี๋ยวโทรหาห้องขายไง แต่แม่งกระดังไม่ใคร
เออเงียบที่โทรอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหลครับเฮ้ยหมูโอ้ยเขาพอนักร้องดังเลยไหมเป็นตาดังวะเสียงดีแห้งไหม รับอยู่บ่ ฮะรับ
เอ้ยรับ เริ่มงานเริ่มงานไม่ได้ทำ
เริ่มงานนะ
เริ่มงานมาแล้วมึงงานมาแล้วบอกว่าดูมื้อนี้เลยบ่
มือนี้
อุ้ยเริ่มงานมื้อนี้เลย
เอาใจเลยบ่ เอาโอเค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 ละ
เฮ้ย
เอาฝากร้านผมด้วยฝากร้านผมเดี๋ยว
เริ่มงานเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เลยมาสิ
เดี๋ยวนี้เลยเอ้าไปอัดเลยไป
โอ้ยจะมีผลงานเจ้าของแล้วเลยไป
เข้าห้องอัดเข้าห้องอัดเข้าห้องอัด
มันติดแต่ร้องเนาะ
เข้าห้องอัดแล้วได้เข้าห้องอัดเลย
บอกแล้วภูมิใจในหลานชาย
ได้เข้าห้องอัดได้เข้าห้องอัด
ดีเนาะ
เอาไปเริ่มงานเลย
ไม่บ่
ส่วนงาเสียงาออกเลย
ฮะ
ไปเสียงาออก
รับเป็นนักร้อง
รับคนสวน
รับคนสวน
แม่ครับ
มาห้ามมึง
ไปผู้เดียวเลยมึง
กูเว้ย มันกูว่ะ
กล่อม
โอ้โพด
โอ้โหเลย